สาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2532 เปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ใช้ชื่อว่าแผนกเครื่องเคลือบดินเผา และทำการเปิดการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน สาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิก จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการวาดเขียน การออกแบบ การเขียนแบบ การออกแบบบนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การปั้นดิน รู้จักดินและเนื้อดิน การทำพิมพ์ การขึ้นรูปสามมิติพัฒนาทักษะ การขึ้นรูปเครื่องปั้นดินเผา การขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนใบมีด การเคลือบดินเผา การตกแต่งผลิตภัณฑ์ เตาและการเผา ใช้อุปกรณ์จริง ปฏิบัติจริง เรียนรู้และฝึกทักษะ สร้างจินตนาการ เป็นงานชิ้นเดียวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ และเหล่านี้ล้วนมาจากพื้นฐานของงานศิลปะ เมื่อพูดถึงศิลปกรรมเซรามิก เราอาจจะนึกถึงอุปกรณ์ที่ใช้การขึ้นรูปในการสร้างงานศิลปะ โดยใช้ ลูกกลิ้งในการรีด ไม้บรรทัด ไม้ปลายแหลม หรือเครื่องปั้นดินเผาและอุปกรณ์ที่เป็นส่วนตกแต่งต่างๆ และยังสามารถสร้างผลงานศิลปหัตถกรรมและในระบบอุตสาหกรรม และทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิก แนวทางการประกอบอาชีพหลังสำเร็จการศึกษา นักออกแบบงานด้านเซรามิก นักออกแบบงานด้านศิลปะและงานตกแต่ง ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานด้านเซรามิก พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมเซรามิก ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวทางด้านเซรามิก
ครับ สวัสดีครับ ครูณราชิต คุณยศยิ่งครับ หัวหน้าแผนกวิชาศิลปกรรมเซรามิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะครับสำหรับจุดเด่นของสาขาศิลปกรรมเซรามิกนี้นะครับ เรามีสาขาที่เรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการขึ้นรูปเซรามิกนะครับ การทำพิมพ์นะครับ การทดลองน้ำเคลือบนะครับ การคำนวณเคลือบด้วยการใช้สารเคมีนะครับ การตกแต่งเครื่องเคลือบดินเผาทั้ง สีใต้เคลือบ สีบนเคลือบนะครับ การเคลือบและการเผา รวมทั้งการทำต้นแบบและพิมพ์นะครับ นักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเผา จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จออกมานะครับ ก็กลับมาวิเคราะห์ว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จนี้มีจุดเด่นจุดด้อยยังไง แล้วก็นำกลับไปทำซ้ำใหม่นะครับ ตรงไหนที่เป็นจุดด้อยเราก็แก้ไขแล้วก็จำไว้เป็นประสบการณ์ได้เรียนรู้กระบวนการอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือจุดเด่นของสาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะครับ ยังไงก็ขอฝากแล้วก็มาเรียนกันนะครับในสาขานี้สนุกสนานครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออนไพลินผลประคำ เป็นนักเรียนของสาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิกนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการเรียนเซรามิก คือการปั้นดินหรือขึ้นรูปดินในแบบต่างๆ และยังได้รู้ถึงธาตุและเคมีในการเคลือบพื้นผิวดินค่ะ สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ค่ะ ทั้งนี้อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆที่มีความสนใจด้านนี้มาเรียนต่อในสาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิกของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อัญชลีแก้วดวงทิพย์ค่ะ ตอนนี้ตั้งโรงงานเตาหลวงสตูดิโออยู่นะคะ อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ หลังจากที่ได้เรียนจบมาแล้วนะคะได้มีกิจการแล้วก็ทำประกอบอาชีพของตัวเองเป็นนักเซรามิกค่ะ แล้วก็มีทักษะที่ได้ร่ำเรียนมานะคะต่างๆมากมายหลายๆแขนงแผนกวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะคะ หรือว่าวิธีการคิดนะคะ แล้วก็วิธีการสร้างสรรค์เทคนิคต่างๆนะคะ ก็เราได้ร่ำเรียนณตรงนั้นจุดนั้นมาค่ะ แล้วก็นำมาประกอบอาชีพนะคะ ประกอบอาชีพแล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่ะเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะคะถ้าสนใจก็สามารถที่เข้าไปสมัครที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ได้เลยค่ะ คุณครูก็จะมีทักษะนะคะ แล้วก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ละแขนงแผนกวิชานะคะ เก่งๆกันแทบทุกคนนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนแล้วก็แนะนำให้มาสมัครที่นี่นะคะ มาเรียนต่อที่นี่ได้เลยค่ะ
สาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิก เริ่มต้นดีๆจากการสร้างผลงานจากจินตนาการ ที่จะออกมาเป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ และสามารถสร้างผลงานในระบบอุตสาหกรรมด้านเซรามิก พัฒนาทักษะและสนับสนุนงานอาชีพ เลือกสาขาที่ใช่ ถูกใจกับหลักสูตรที่ชอบ ตอบโจทย์อาชีพที่ใฝ่ฝัน เลือกสาขาวิชาศิลปกรรมเซรามิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่